สวัสดีครับสล่ามาร์คครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้คือจมูกจะจุมคือสล่ามาร์คอยู่อำเภอ
อ่า ลีครับ
อ๋อชื่อแท้คือ
ลีนพรัตนบุรีครับ
อ๋อเป็นสลาเก้ากิมตีแปง
ครับ ครับ
ผาสาทนกหัสดีลิง
ครับแม่นครับผม
อ๋อ ปกตินี่อายุเท่าไรแล้วนี่
ตอนนี้อายุ28ย่างจะ29ปีนี้ครับ
ครับ
ครับ
ไปกึดใจจะได้ถึงชอบแปลงผาสาทจะอี้นี่
อ๋อมันเกิดมากับหันครับอยู่ป้อปู่แป่งมาก่อนครับกับสืบสืบ
พ่อแปลงมาก่อน
ครับปู่แล้วกับป้อเนาะ
เออ
แล้วก็สืบสืบกันมาจนเต้าเดียวครับ
ครับ แปลงติลี่นะนะ
แป่งที่ลีครับแต่ก่อนจะเป็นปราสาทคนบ้านนะครับเนาะ
อ๋อ
แล้วตอนผมจบม.6ผมก็มาอยู่ลำพูน
ครับ
มาฮัดแป่งปราสาทกับเปิ้ลเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็เลย จบเต้าเดียวนะครับ <laughs> ครับ
เต้าเดียวเลยเนาะ ใจมันหุ่มแล้วบอก
ครับใจมันหุ่ม มันฮักแต่เม็ดเกิดมากับหันนะครับ
ครับอ๋อ
ครับ เกิดมากับหัน
ก็เลยใจมันหุ่มกันเลยสืบ
ครับ สืบ
ได้วิชา
ครับได้วิชา
จากปู่
ครับ
จากพ่อ
จากพ่อแล้วก็
อ๋อ
ครูบาอาจารย์ตั้งในเวียงก็มี
ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ต่างๆค่ายต่างๆยัง
ครับ อ่า
ปอสลาครูบอยนี่ก็แม่น
แม่นะครับแล้วก็
แล้วก็ปอสลาไหนแหม
พี่หนานแอดวัดไอ้บ้านอุโมงค์ครับ
ครับที่ไหนแหมมีแหมก็
ครับ ครับตะยาครับประมาณครับ
บาเอียนอตีคุ้นเคยสนิทสนมไปขอวิชาความรู้นี่นะ
ครับ ครับ
อ๋อครับ
แม่นะครับ
อู้ถึงว่าการแปลงผาสาทนกหัสดีลิงเนี่ยมันยากก่อ
แต่ว่ายากก็
ตามสายตาของ
ถ้าเป็นตอนละอ่อนที่ขึ้นก็ขึ้นว่ายากครับแต่ถ้ามันได้แกวนแล้วมันก็ บ่ยากครับ <laughs> ครับ
ไม่ยากเนาะ มันมีโครงสร้างของมันแล้วก็มีเป็นห้องว่าเก็บรายละเอียดมันตัวเนาะ
ครับ แม่นครับ มันเป็นความเคยชินนะครับเนาะมัน จะว่ายากมันก็ไม่ยากเลยเพราะมันแกว่นกันละ
ครับ
ครับ
พูดถึงว่าตอนนั้นสมัยป้อนี่ก็แปลงนกหัสดีลิงกันแล้วกัน
สมัยป้อแปลงภาษาคนบ้านมาได้ครับ
อ๋อ
จะมามีภาษาใหญ่จะที่ครับ
แล้วก็สลามากมาแปลงนกหัสดีลิง
ครับ
ตัวแรกแปลงที่ไหนจำได้หรอ
ตัวแรก วัดนาเลี่ยงนาทรายลีนะครับ
ลีนะ
ครับ
ตอนนั้นใหญ่หรอ
ตอนนั้นใหญ่ น้อยกว่านี้หน่อยครับ
น้อยกว่าไหนหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ตอนแรก ปีน่าจะปี62นะครับถ้าจำมาผิด
ปี 62
ครับ
ครับ และการทับแปลงภาษานกหัสดีลิงแต่ละงานแต่ละงานเนี่ย มีแบบคือ เจ้าภาพพอก่อน
มีครับบางงานก็เขียนแบบเพื่อเป็นพอครับ
ครับ
ครับ
แล้วสลามากก็เป็นคนแปลงเอาคนเดียว
ครับ
วาดเอาเนี่ยเนาะ
วาดเขียนเป็นแบบแล้วก็เอามาคือเปิ้นพอถ้าเปิ้นเปิงใจก็
ครับ
เอาแบบนั้นก็เขาก็แปลงตามนั้นนะครับ
โอ้ นกหัสดีลิงเนี่ยไออย่างที่แปลงยากเหลือเปิ้ล
หัวครับ
หัวตั้งนั้นนะ
ครับ <laughs> ครับหัวครับ
เพราะอย่างถึงยาก
มันซับซ้อนหลายอย่างนะครับ มันต้องใช้จินตนาการเข้าช่วยนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วอู้ถึงว่าเวลาอย่างงวงของนกหัสดีลิงมันจะ
ครับ
อันนี้ชูได้เนาะ
ครับแม่นครับ
ตอนนี้ใช้กลไกแบบแมนนวล
ใช้กลไกแม่นครับใช้แมนนวลใช้มือครับ
ใช้มือเอา อ๋อ
มันจะไปซับซ้อนตรงนั้นตัวครับมันก็
ซับซ้อนตรงนั้นเอ๊ะอนาคตให้จะมีแบบ
ครับ <laughs>
เครื่องยนต์แล้วเนาะ
ครับกลับมาแน่ครับ
ไม่แน่เนาะ
ครับ
เออแล้วคือหมายความว่าติดแล้วก็สามารถทิ้งไปเลยพร้อมกับ
ครับ
เผาไปเลยนะเนาะ
ครับ ก็ แต่ประเดี๋ยวใจแมนนวลก่อน <laughs> ครับ
อ๋อตอนนี้ใจแมนนวลไปก่อน
ครับ
ผมเคยไปถ่ายตอนที่แมนนวลของสลาประคูบอย
ครับ
ที่วัดบกก้างมาหันสลาตีใจเจือกมัดนั่นนะ
ครับ ครับตั้งเล็กตั้งนักเหมือนกันนะครับ
อ๋อ เหมือนกันนะเนาะ
ครับ
วิธีการเหมือนกัน
วิธีการเหมือนกันครับ
ครับ แต่บัดเดี๋ยวนี้นะผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งตีมีหันความเปลี่ยนแปลงของผาสาทนกหัสดีลิงก็คือในส่วนที่เป็นหน้าบันน่ะสลามากหันก็
ครับ ครับผม
ตอนนี้มันจะเป็นลายนูนเนาะ
ครับแม่นครับเป็นลายแกะโฟมครับ
เริ่มมาฮิตเมื่อตอนไหนนี่
มาคิดหลังนะครับออดีไปหันวิหารไหนวะผมลืมไปแล้วจำมาได้ไปหันแล้วมันขึ้นได้ก็เลยมาถาม
อ๋อ
ไอ้ ถามตุปีกีบอันเจ้าวาดเนาะว่าผมลองใส่ได้ก่อยนะเพิ่นก็ว่า
อ๋อ
ลองเอาเลยผมก็เลย ปรึกษากับอัน ไอ้ช่างแกะโฟมที่แกะผมนะ
ครับ
ครับ ได้ก็เพิ่นว่าได้ก็เลยลองกันเลยครับ
อ๋อ
<laughs>
ยังยกตัวอย่างว่าปราสาทหลังนี้เนาะ
ครับ
ที่มันเป็นตั้งนั่นน่ะแต่ตีหน้าบัน
ครับ
ตั้งบนตั้งบนตั้งลุ่ม
ครับ
อันนี้จะเป็นแบบตายตัวเลยก็ว่าแก้ตายตัวหรือว่าแต่ละงานแต่ละงานไป
แต่ละงานแต่ละงานไปครับ จะมาตายตัวครับมัน
เขา
ขนาดบางงานขนาดก็อย่ามาเต้ากัน
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าขนาดมันปะเตาอะเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อก็เลยต้องเอาแลกแต่งานไหนเนาะ
ครับแม่นครับ
แต่มันละลวดลายในการแก้เหรอ
ลวดลายก็วนๆซ้ำๆเหมือนที่หันนะครับ <laughs> มันเป็นลายไทยลายเมืองอย่างเงี้ยครับ
ครับ ลายเมืองนี่นะ
ครับ
อันนี้หลังนี้มันเป็นลายเมืองกันหรือว่าลายไทย
อันนี้เป็นเมืองครับ
ลายเมืองเนาะ
ครับ
อ๋อตัวจ้านบนแล้วเหรอ
เป็นเมืองครับส่วนมากจะเป็นเมืองหมดเลยครับหลังนี้
ส่วนมากจะเป็นเมืองเหมือน
ครับ
แล้วอู้ถึงว่าที่เป็นจ้านจ้านเนี่ยแหละหลังคาที่เป็นลวดลันกันมาเนี่ยปกติของผาสาทนกหัสดีลิงของตุ๊เจ้าเนี่ยจะมีกี่จั้น
มากับเจ็ดชั้นครับห้าชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้นนะครับ
หลังคาตัวนั้นนะ
ครับ
หลังคา
อ๋อหลังคามุกครับ
อ๋อตีมุกตีก่อนจะถึงมุกอ่ะ สมมติอันนั้นเป็นผ้าเนาะผ้าสังฆะ
ครับ
แล้วก็ปลายยอดปราสาท
ครับ
แล้วก็ตีในส่วนของปลายยอดเนาะ
ครับ
แล้วตีเป็นจั้นเป็นจั้นนะเนาะ
อ๋อนะห้องว่าขันยอดครับ
ขันยอด
ขันยอดเจ็ดอันนี้จะเป็นขันยอดเจ็ดชั้นครับ
เจ็ดจัน
ครับ
แต่ละตีก็บ่เหมือนกันเนาะ
ครับแต่ส่วนมากก็ประมาณนะครับ
ประมาณเจ็ดจันนี่นะ
ภาษาตุเจ้าเจ็ดชั้นห้าชั้นเจ็ดชั้นนะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าลงมาหน่อยมันจะเป็นหลังคาตีมกสี่แจงนะเนาะ
ครับ
อันนั้นก็ถือเป็นห้องว่าอะไรอย่างอ่ะ
จตุรมุขนะครับ
จตุรมุข
ครับจตุรมุขครับ
อ๋อแล้วลดลงลันลงมาเห็นตั้งลุ่ม
ตังลุ่มที่เป็น
ใหญ่ๆก็เป็นจตุรมุขเหมือนกัน
อ๋อ จตุรมุขเหมือนกันครับอ๋อตังบนถ้าจะเป็น
แต่ขนาด
หลังกูบครับ
ลังกุบ
ครับหลังกูบแล้วมีมุกยื่นออกครับ
อ๋อมุกลงมา
แล้วลุ่มก็จะเป็นจตุรมุขครับ
อ๋ออันทั้งลุ่มนี่คือจตุรมุขเลยเนาะ
อ่า ครับ
อ๋อแล้วลดลงมาตัดตีเป็นฐานเป็นเสาๆนั่นเป็นห้องว่าอย่าง
ใส่เสาที่เกิ่งกลางเสานะครับเนาะเป็น
เออ
กงกิ้วครับ
โกงกิ้วเหมือนวัดเหมือนวิหารวัดเนาะ
กงกิ้วอะ ครับกงกิ้วครับ
อู้ถึงกงกิ้วนี่เขียนแบบมาจากวิหารวัด
ครับก็ดู จากวัดจากอย่างตัวนะครับประกอบมาครับ
อ๋อครับ แล้วจำนวนเสาของปราสาทนี่แล้วแต่ก่อ
จำนวนเสาของปราสาทแล้วแต่ครับแล้วแต่ทรงเหมือนกันครับ
แล้วแต่ทรงทำกรรม
แล้วแต่เขาออกแบบตัวครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วลงมาฐานของปราสาทที่เป็นหนายอดนั่นนะ นี่นะปาเตียวเขาเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะว่าบางคนก็ยาฮู้ครับ
<laughs> ครับ
แต่ปราสาทมันคืออย่างนอก อย่างเงี้ยอันนี้ฐานของปราสาทเนาะ
ครับฐานปราสาท
ฐานปราสาทลงมา
ครับ
ลวดลายแล้วแต่สลาจะแปลงนี่เนาะ
แม่นะครับลวดลายแล้วแต่เราจะแปลงแล้วแต่เราจะออกแบบนะครับ
บางทีพิสดารกว่านี้ก็มี
ก็มีอยู่ครับ
อ๋อ
<laughs> แล้วแต่โอกาสเนาะ
ครับ
ครับ
ลาลงมานี่ก็เป็นนกหัสดีลิง
ครับนกหัด
มีก็เปิ้นให้แปลงแบบอื่นอ่ะปัจจัยนกหัสดีลิงบ้านเฮามีก็
ยังบ่มีนะครับ
ยังบ่มี
ครับบ่มีเตื้อ
ส่วนมากก็จะเป็นนกหัสดีลิงเนาะ
ครับส่วนมากจะมีเขาคนมาถาม นกฮาร์ดนะครับ
อ๋อ
ครับ
ละตีเนี่ยปราสาทซีแจงเนี่ย
ครับ
มันคือปราสาทหยัง เนี่ย
เขาห้องบุษบกนะครับเนาะ
บุษบก
ครับ
เอาไว้สำหรับหยัง
ถ้า เหมือนประกอบเครื่องมาครบไอ้กันประมาณนะครับไปเรื่อย
อ๋อเฮ้ยมันงามตัวนี้เถอะเนาะ
คือมันงามไหมครับ
สมัยก่อนบะหมี่เนาะ
<laughs> สมัยก่อน
ดั้งเดิมอ่ะดั้งเดิมอ่ะ มีเหรอ
สมัยก่อนมันจะเป็นรากนักเนาะครับโอ้ว่าบักเก่านะมันจะนะเป็นราก
อ๋อ
สี่แปลง
เออ อันนี้ก็ตามที่
ก็คือองค์ประกอบมันนะครับ
ประกอบไปเถอะเนาะ
ครับ
แล้วก็ปราสาทหลังน้อยนี่เอาไว้สำหรับ
ราก
ลาก
รากครับ
ก่อนจะขึ้นปราสาทหลังนี้เนาะ
ครับ
แล้วประเดี๋ยวนี้บ้านเฮาปราสาทหลังน้อยเนี่ยมันมีก็มีบางที่ก็เป็นปราสาทหลังเปียงเนาะ
แม่นครับเป็นปราสาทหลังเปียง
อ๋อ
ในเปิ้นเขาได้หลังทรงไอ้ แต่ว่า
อ๋อ
ทรงนี้เปิ้นเลยแปลงทรงนี้ครับ
ครับปกตินี่สลามาก็จะออกแบบตามเจ้าภาพ
ครับ
ไปนำเสนอเจ้าภาพก่อน
ครับส่วนมากเปิ้นถามเนาะแล้วก็ ผมก็ถามเปิ้นว่า เขาได้จะได้เขาก็ไปขึ้นแบบก็เขียนแบบครับประมาณนะครับ
อ๋อเขียนแบบให้เปิ่นพอก่อนเนาะ
ครับ มาเตี้ยก็หันหุบเก่าๆงานผ่านๆมาเอาเนี่ยครับก็เลย
อ๋ออีกก็ง่ายดีเนาะ
เอาใจอยากครับครับ
<laughs> แล้วราคานี่เหรอ
<laughs> ครับ
แล้วแต่กะ
แล้วราคาแล้วแต่ครับ
อ๋อ
ครับ
จะดีทุกฮับงานตอนนี้ ทั่วประเทศไทยก็ว่าภาคเหนือ
<laughs> ถ้าเปิ้นเอิ้นมาก็ไปหมดอะครับ <laughs>
ไปหมดเนาะถ้าใกล้ไก่ไก่น้อยก็แปลงน้อยเนาะ
ครับ
อ๋อ เอาละครับในส่วนอื่นก็คือมันจะเข้ายากละกลไกของการชักลาก
ครับ ครับ
นี่นะเพิ่นเฮาว่า งวงจ้างเนาะงวงนกหัสดีลิงเนี่ยนะเฮาบ่เข้าไปแล้วเนาะ
ครับ ครับ
เอาละครับวันนี้มีโอกาสได้มาสอบถามมาสัมภาษณ์สล่ามาร์ค
ครับ
สลาหนุ่มคนเก่ง
ครับ
ของอำเภอลี้จังหวัดลำพูน
ครับ ครับ
ผมต้องขอบคุณนั่งๆนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมเอ้าเจ้าหมูเจ้าจุ๋มเจ้าภาพสนใจเรื่องสล่ามาร์คนี่ติดต่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์อีกครับ
ครับ 0931646071ครับ
ครับผมติดต่อได้เนาะ
ครับ
<laughs> ใครที่บ่หายใจแล้วติดต่อได้
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณสลามากครับผมครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ